เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
35 นะคะ ทุกคนเป็น vocab อีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะ as used in line 50 reason most nearly means นะคะ จากที่ถูกใช้ในบรรทัดที่ 50 เนาะคำนี้นะคะ แปลว่า แปลคล้ายคำไหนที่สุดนะ motive นะคะ ทุกคนใช้ A แปลว่า เหตุจูงใจนะ แรงจูงใจ B boy นะคะ sanity sanity แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน แปลว่าการมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ความปกติทางจิตใจอะไรเนี่ยทุกคน การมีสุขภาพจิตที่ดีนั่นแหละ intellect นะคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า intellectual ไหม ฉลาดถูกต้องไหมคะ สติปัญญานะคะ intellect เนี่ยแปลว่าสติปัญญาเนาะ ส่วน explanation นะคะ ก็คือการทำไมเอ่ยทุกคน explain something อธิบายถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น explanation ก็คือคำอธิบายนั่นเอง เราไปดูกันนะคะใน line 50 เนาะว่าคำว่า reasons แปลว่าอะไรนะคะ line 50 ตรงนี้เนาะเขาบอกว่า unless freedom strengthen her reason till she comprehend her duty and see in what manner it is connected blah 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 จนกว่า freedom เนี่ย ถ้า freedom เนี่ยไม่ทำให้อะไรสักอย่างแข็งแรงขึ้นนะคะ อะไรสักอย่างของเธอแข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ชัดเจนขึ้นนะทุกคน จนเธอเนี่ยสามารถรู้หน้าที่ได้ freedom จะ strengthen her อะไรดีคะ freedom จะ strengthen เนี่ยคือการทำให้แข็งแรงถูกต้องไหมเอ่ย เพราะ strength คือความแข็งแรงนะคะ พอเติม en ปุ๊บเป็น suffix ไปเนี่ยก็คือการทำให้แข็งแรง strengthen her จุดจุดจุด freedom จะ strengthen her motive her sanity her intellect หรือว่า her explanation ดีคะทุกคน passage เนี้ยเขามาพูดถึงใช่ไหมคะว่า ผู้หญิงเนี่ยควรที่จะได้รับความถูกต้องถูกต้องไหมคะ ควรที่จะได้รับความถูกต้องนะ ซึ่งก็คืออะไรคะ ได้อะไรเอ่ย ได้ education ถูกต้องไหมคะ เพื่อที่จะได้เท่าเทียมกับผู้ชายเนาะ ซึ่งถ้า ถ้าสังคมเนี่ยไม่ให้ freedom อันเนี้ยไม่ให้ความทำไมคะ อิสระถูกต้องไหมว่าจะได้รับการศึกษาไหมโน่นนี่อย่างเงี้ยไม่ให้เสรีภาพกับผู้หญิงเนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำให้อะไรสักอย่างของผู้หญิงเนี่ยแข็งแรงขึ้นแบบพัฒนาขึ้น แข็งแรงขึ้นได้ choice ไหนดีคะทุกคน ตัด choice ไหนก่อนเอ่ย Freedom strengthen her explanation เนี่ย bye bye ก่อนเลยถูกต้องไหมคะ จะมาทำให้เกี่ยวอะไรกับคำอธิบายคะ ไม่เนาะ motive ก็ไม่นะคะ เหตุจูงใจแรงจูงใจก็ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน ต้องเป็นข้อไหนคะ เรื่องนี้เขาเน้นด้าน education เนาะ ผู้หญิงเนี่ย ถ้ามี education ถ้ามีสิ่งเนี้ย มันจะดีถูกต้องไหมคะ ถ้ามีเสรีภาพ ถ้าไม่มีเสรีภาพเนี่ย มันก็จะไม่สามารถ strengthen her จุดๆๆได้ her intellect ถูกต้องไหมคะ สติปัญญาเนาะเขาไม่ได้สนใจสุขภาพจิตเราหรอกทุกคน เขาพูดถึงสติปัญญาถูกต้องไหมคะ เพื่อที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีสติปัญญาที่ทัดเทียมกับผู้ชาย เพื่อที่จะเป็นคู่หูคู่คิด blah blah โน่นนี่นั่นถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเนี่ย ข้อ 35 นะคะ ก็เลยเป็น C cat เนาะ As used in line 50 reason most nearly means intellect ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง